เปิดรอบให้ดูนะครับ นี่เดินปอกผิวให้ดูนะครับช่าง เครื่องเดินได้นะครับตัวนี้ เนี่ยเดินปอกผิวได้นะครับ ใส่สี่จับยี่สิบห้านิ้วนะครับ สวิง เมตรยี่สิบ ลองเครื่องให้ดูเลยนะครับ ยี่ห้อคาซิวากินะครับ อันนี้เราเปิดรอบให้ดูนะครับ ตัวนี้ถอดออกไปไว้ข้างในนะครับ ตอนนี้เครื่องมันอยู่ข้างนอกอยู่ มันยังเดินลำบาก ปาดงานกึงโมเล่ใหญ่ๆได้เลยนะครับ จียันศูนย์มีนะครับช่าง จียันศูนย์อยู่ข้างในยังไม่ได้ใส่ครับ ใครมีงานใหญ่ๆปาดนงปาดหน้าได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับเดิน เดินฟิต ปอกผิวได้นะครับ เดินฟิตปกตินะครับ อืม ปาดเดินฟิตถอยหลังนะครับ ปาดหน้าถอยหลังออกมานะครับได้นะครับ เครื่องเดินได้นะช่าง สนใจโทรมาเบอร์เดิมครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า สอง สอง เจ็ด ศูนย์ สอง นะครับ ตัวนี้ราคาไม่ไม่แรงนะครับ ราคาแสนต้นๆนะครับ สวิงเมตรยี่สิบของญี่ปุ่นนะครับ